ปลาหยัง
ปลาบึก
ปลาบึก โอ้ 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 โอ้
โลกวัวมาด้วยกัน
พี่น้อง โอ้ มาตรฐานครับ สะเดาครับพี่น้อง กินกับก้อยปลา โอ้ เริ่มไข่เนาะ โอ้ ทั้งผลเลยครับ ต้มปลา อันนี้ปลาตะเพียนครับ ไอ้ปลานิลเนาะ ใส่ส้มมะแดงครับพี่น้อง
มะแดง
ชิมเบิ่ง เอาทายยัง เอ้ย ส้มพอดีบ่ เป็นไง
แซ่บ
ก้อยปลาครับพี่น้อง ใส่มดแดง อันนี้ผักกระเดาเนาะ
เออ นี่บักพริกครับ บักพริก
คุยครับ ก้อยปลา
ครับ ก้อยปลาลูกโดด โอ้ สุดยอด
เออ สุดยอด
แล้วครับ
อ่ะ มา
เอ้ย
ลูกโดดไง
กึบ เออ คักเนาะ สุดยอด
นี่ครับน้ำหมด
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้ครับ มาแก้มือครับ หมายเก่า มื้อนั้นมาในมอง 2 เซนครับ มื้อนี้มามองใหญ่นะครับ 8 เซน มาลุ้นตัวใหญ่แล้วครับมื้อนี้ นะครับ สระอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ มาแก้มือเอาไซส์ใหญ่ครับเพิ่นว่า <laughs> เจ้าของสระเพิ่นว่าแก้มือใหม่ครับ 8 เซนเลยบ่ โอ้
ลำบากใจเลย
คือคันถื
แก้มือครับพี่น้องครับ ถ้าถืกก็ตัวใหญ่เลยทีนี้
ตัวใหญ่เลยตั้งแต่ 5 โลขึ้นไป
มอง 8 เซนครับ มื้อนั้นมามอง 2 เซนเนาะ
เออ
มื้อนี้มา 8 เซนครับ มาครับพี่น้องครับ รอลุ้นครับ
ปลาตะเพียนเวลามันไข่
มอง 8 เซนมื้อนี้สิเข้าเป้าบ่ครับ เพิ่นว่าสิมาเอาปลาใหญ่ครับ ปลาน้อย ชุดของหันนี่ แต่ปลามอง 2 เซนนี่มันสิเป็นปลาน้อยนะ มื้อนี้มอง 8 เซน มาลุ้นปลาใหญ่ครับมื้อนี้ รอเบิ่งว่าสิหมานบ่ครับ หุงเรียบร้อยครับ แต่รอเบิ่งปลาเป็นตาสิได้กินบ่ <laughs> แต่ข้าวนั้นสุกแล้วครับพี่น้อง แต่รอเบิ่งปลาครับ สิหมานบ่ครับพี่น้อง
นนท์ มานั่งพี้เร็ว นั่งสาด
นี่เลย เดี๋ยวไปกินด้วยดิ
ไป ไป
นี่ไม้ไผ่ลำยาวๆ บ่จักลำ
เอาหยัง
ครับ เออ ถ้าไล่มาเรื่อยๆ ของ
เอาก็ยื่นมานำมาคู่มัน
เออ คู่มัน
นั่นคู่
เหนือน้ำหน่อยนึง เหนือน้ำหน่อยนึง ปล่อยแล้วบ่ โยก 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 เออ ปลาตัวนี้ นี่ นี่ ปล่อย ปล่อยเขาก่อน เออ โอเค อาบน้ำเลย ตามอัธยาศัย
พักผ่อน
เออ เอาจัก 10 นาทีค่อยมาเบิ่งพี่น้อง
โอ้โห ขาดเลย เห็นบ่ ห้อยขาดนั่น
ขาดอี
ขาดอีน่ะ โอ้ย ขาดทั้ง
โอ้ย มาขายพี่ มาขายพี่ โอ้
กลับมา ได้บ่ ติดไปโลดนี่เนาะ
โอ้ หนักแกต้องดิ ปลาใหญ่ตัวนี้ แค่มัน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ปลาใหญ่ตัวนี้ มีของใหม่ที่ไหน โอ้ ปลาใหญ่
จับเอาโตมันจ้ะ จับเอาโตมัน
ของใหม่
ของใหม่บ่ ของใหม่ ตัวใหญ่ดี จับโตมัน โอ้ ตัวของใหม่ โอ้ ขาดไปเลย
ขาดบ่
โตใหญ่
เนี่ยเห็นมีปลาบ่ มีปลาบ่
หลุดไปแล้วของหินน่ะ
เดี๋ยวใส่ปลาครับ
เอ้า ใส่นี่ตัวนี้
มองถึงกับขาดไหม แต่ไงบ่ค่อยอยู่เนาะ
ตัวงามๆ มันตัวงาม
หานบ่
มาอยู่
ยกมือขึ้นเลยดิ
ยกมือขึ้น
พี่น้อง โอ้ มาตรฐานครับ มีปลาตะเพียนเนาะ ส่วนมากเนาะ
ไทยวะนี่
อู้ แต่ว่าปลาใหญ่บ่อยู่เลยครับพี่น้อง ขาดหมดเลยมอง เดี๋ยวรอไปลุ้นกันอีกรอบนึงครับ ตอนนี้กำลังขึ้นมาพักกันครับ ปล่อยมองหั้นครับ จักประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยลงใหม่
นี่มาถ่ายกันพี่
เพราะว่ามองเขาอยู่บ่อยู่ดอก ติดอยู่ติดมันกระดุดไปขาดคือเก่า
โอ้ มันติดชูชีพเว้ย มองติดชูชีพ
อยู่บ่ล่ะ โอ้ โอ้ โอ้
โลกลัวบ่ได้ครับ
โลกลัวตินี่
โอ้
โอ้ ตะเพียนบ่ ตะเพียนบ่
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนครับ
โอ้ มาแล้วพี่น้อง
น้ำบ่ท่วมหัวบ่ได้เห็นได้บ่ได้เนี่ย
เคยได้
ตาย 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 โอ้ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
โอ้ ใหญ่เอาใส่นี่ ติดบ่ล่ะ ให้ยงมองเบิ่ง อู้ โอ้ ตะเพียนมันน่ะ
ตะเพียนไง
ให้
ตัวนึง
คือจังตึงๆ แฮงอยู่บ่ มีอยู่บ่
นี่
โอ้ อันนี้หยังนี่ ปลาหยัง
ปลาบึก
ปลาบึก โอ้ รอบสองครับพี่น้อง เพิ่งเอาขึ้นมาครับ สองพี่น้อง ไอ้ยักษ์ตัวรอบนี้
โอ้ ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนใหญ่ สามตัวเนาะ ปลานิลเท่าไหร่
ใหญ่เลย
ปลานิลสาม โอ้ รอบสองครับพี่น้อง
รอบสองได้หลายกว่ารอบ
ได้เฮ็ดกับข้าวกินเที่ยงครับรอบนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเถอะ ขี่บ่
แซ่บ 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 แซ่บ
ของแซ่บเนาะ
ของแซ่บอีสาน นี่ละ ก้อยปลา
ทีเด็ดครับ โอ้ มดแดงครับพี่น้อง ในฮังเลยครับ โอ้ เริ่มไข่เนาะ สะเดาครับพี่น้อง กินกับก้อยปลา ทั้งโพดเลยครับ ต้มปลา อันนี้ปลาตะเพียนครับ ไอ้ปลานิลเนาะ
กำลังเดือด กำลังโพด เป็นภาษาลาวโพด
ลาวเลยเดี๋ยว <laughs> ลาวแท้ๆ เนาะ
ลาว ลาวเท่าไหร่ดีซั่น
ใส่ส้มมดแดงครับพี่น้อง
มดแดง แซ่บเว้ย หอมเว้ย เฮ้ย
หอมเนาะ
คือแฮง หอม หอม หอม
ใส่ส้มปีครับ
หอมครับ หอมอีหลี หอมส่ำแก้มคนเลย หอมแฮง เอ้ย เอาลง
ใบกะเพราโรยหน้าครับ ต้มปลาตะเพียนครับ ปลานิลครับ อุ้ย เริ่มหอมมาแล้ว เริ่มหอมมาแล้ว จักหน่อยสิได้กินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง มาเอาปลามื้อนี้ ถือว่าพอได้ต้มได้ก้อยอยู่ครับ ชิมเบิ่ง เอาทายัง เอ้ย ส้มพอดีบ่ เป็นไง
แซ่บ
ผ่านเนาะ
ผ่าน นัวแฮง ชิมเนี่ย
ส้มถึงซดน้ำมันฮ้อนแล้ว มาตรฐาน สุดยอด
ยอด ยอด
ก้อยปลาครับพี่น้อง ใส่มดแดง
แต่งสีเรียบร้อย
ใส่ลูกโดดเข้าไป
แม่น เห็นแล้วลูกโดด
เข้ากันคัก
เอาแบบว่ามันใส่แน่ เอายกขึ้นอีกแล้ว
พอดีปะ
ยอดเลยเนาะ
อุ้ย ต้มใส่มดแดงเนาะ ส้มพอดีปะนี่
พอดีแล้ว
พอดีแล้วพี่น้อง ปรุงลงโต๊ะแล้ว มากินข้าวเที่ยงนำกันครับมื้อนี้ อู้
เอาตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่จ้ะ
นี่ปลาตะเพียนเนาะนี่
มีปลาหยังเนี่ย ปลานิล
ปลานิลกับปลาตะเพียน
นี่นะครับ กบเนี่ยกินบ่หลายดอก มันหลายอย่าง อาหารการกินหลาย มาเนี่ย นี่ครับลูกโดด ฝน เมฆ โอ้ยนั่น
น้ำลายย่อยแล้ว
อัน เลิก น้องมันนี่
ฮะ เดี๋ยวถามไปก่อน
เทน้ำใส่บัดนี้
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่มันเอาบ่ได้ ตอนแรกฝนเห็นอยู่ ตัวซ้ำเด็กบักใหญ่หน่อย
ตัวใหญ่เอาบ่อยู่ครับ มองขาด
ขาดเบิด มองซื้อมาหมู่บ้าน เอาซื้อมามื้อนี้ขาดเบิด
มอง 8 เซนขาดครับ เอาบ่อยู่
ขาดเลยนะ เอาบ่อยู่
เดี๋ยวใส่ข้าวกิน
บรรยากาศก็อยู่ทุ่งนี่แหละครับพี่น้อง แค่นี้แต่มีลมแน่เนาะ
นี่เด้อจาน
แล้วจ้ะ
จานสี
เพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนเลยครับ ฝนก็ยังบ่ตกครับช่วงนี้ ว่าฝนสิตกก็ยังบ่ทันเข้า อันนี้จานสมัยแต่กี้เพิ่นใช้เนาะ
เอาเข้าใส่ก่อน
ของแท้เลย
แต่พอพันปี
ครับ อุ้ย พี่น้อง ต้มปลาครับ กับก้อยปลา กะเดาเนาะ
เออ นี่บักพริกครับ บักพริก
คุยครับ ก้อยปลา
ใช่ครับ ก้อยปลาลูกโดด โอ้ สุดยอด
เออ สุดยอด
เดี๋ยวครับ
อ่ะ มา
เอ้ย คักเนาะ
แซ่บครับ
แซ่บขนาด
เอาหม้อข้าวมาให้ป้าแน่
เอ้ย ลูกโดดไง กึบ เออ คักเนาะ สุดยอด
นี่ข้าวน้ำหมด พี่น้อง ไปกินบ่กิน
ได้ถือของครับ รับที่ผล โอ้ย แม่มันบ่กิน
กินข้าวป่าครับมื้อนี้ บรรยากาศก็อยู่ท่งอยู่ท่านี่ครับ
เอาไปกะเดาครับ กะเดา แซ่บๆ กะเดา
ก้อยปลานะครับ กับ
กะเดาครับ
ต้มปลาครับมื้อนี้
ห่อด้วยบักพริกครับ บักพริกลูกโดดนี่ครับ
น้องม่วงกินทีหลัง
พริกครับ พริก พริก นี่บักพริกครับ ลูกโดด
ครับ ข้าวฮ้อนๆ
ก้อยครับ ก้อยปลาเนาะ
ก้อยปลาใส่หมูแดงเนาะ เข้ากันคักเนาะ เอ้ย สุดยอดครับ
อ๋อ เลยว่าแต่ก้อยปลาไปย่างก่อนบ่แม่น
ที่ไหนพาหมอลำแหละ
มา ไปไส ฮะ บ่นายค่อยกินเด้อ อีนางเอาน้องไว้ หรือป้อนข้าวน้องก็ได้
ปลากระเดากินกับแซ่บเพิ่นว่า ลองกินกับอันนี้เบิ่งเพิ่นว่า
เข้ากันบ่ ก้อยปลา
บอกว่ากินกับแซ่บเนาะ
ก็ดีเลย ข้าว เออ อย่ามายังน้ำมา
ซอสมาซดแน่
ซดน้ำฮ้อน
ๆ มีซอสนี่
มา มา
มาครับพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงนะครับ มื้อนี้อยู่นาครับ
อันนี้เขาเฮ็ดแล้วบ่แม่นบ่ ไม่ใช่แม่ครับ อะไรมันตับ
ปลาพี่น้อง
เปิดไปก็โยน
อ๋อ มันมีหรอก
เดี๋ยว
มันเรื่องด่างนี่ยังบ่ทันมีจับขาแล้วลงน้ำ ขี่กันพันเต้าขี่
บักพริกบ่เผ็ดเด้อ
บ่ดี
บ่หลายหน่วยบ่เผ็ด
กิน ผมกินเบิดสี่อันแล้วล่ะ
เอาอย่างผมเนี่ย
แข็งอยู่แรงนะนี่
ครับครับพี่น้อง
มาเลยกินหน่อย
สมบ่ดีเลยเนาะ ก้อยปลา โอ้ ตำส้ม ตำบ้านๆ เฮานี่ล่ะ
ทำยังไง
ก่อนนะไปเบิ่งบ่บน
เออ เออ มันนั่น
นั่นแหละ มันนั่นแหละ มาแล้ว